Breath. Nobody got me the way that you did. Had my eyes rolling back, and me I my back. Now you love me so good. I wish you would hurry up and come back. I don't have you here with me, but
อันนี้ก็ระหว่างทางนะคะ ไปทุ่งดอกเก๊กฮวย รถก็จะมีมาเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จากที่บ้านพิมพ์ไป ก็ประมาณแค่2 กิโล รถเยอะนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ทางก็จะเป็นหลุมอุกกาบาตนิดหน่อยนะคะ ทางเข้า ทัศนียภาพสองข้างทาง ที่ไปทุ่งดอกเก๊กฮวย นี่นะคะ นี่ทางเข้ามาแล้ว ก็ ทางเข้านะคะ ทุ่งดอกเก๊กฮวย อยู่ตรงไหนนู่น ด้านล่าง
เออแล้วบ้าน
มันชันเหรอยาย
ฉันยังก่อน
จะไปยังไงอ่ะ
ก็แม่จะลงสายตรงนี่
โอ้คุณยายพาลงสายตรงนะคะ <laughs> ทางชันมาก ตายตาย ยาย ขับดีๆนะ <laughs> ชันเหลือเกิน ระวังรถซ้ายด้วย มาถึงแล้วนะคะสำหรับทุ่งดอกเก๊กฮวย นี่นะคะก็จะเป็นสวนดอกเก๊กฮวยนะคะ โดยภาพรวมก็สวยดีนะคะ ดอกเก๊กฮวย ก็จะมีดอกที่แบบโรยไปแล้วก็มีนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ดู สดใสกว่า